พระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว ตำนานผีปอบกับความจริง ก่อนดูอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ เรื่องนี้มีการล่ำลือกันมานานแล้ว ว่ามีพระอุ้มหมา สีดำ และแม่ชีอุ้มแมวสีดำ เดินคู่กัน และเดินทางไปเรื่อยๆ ตามบ้านต่างๆ แล้วจะร้องเรียกหรือเคาะประตูบ้านคน หากใครขานรับ หรือเผลอสบตาผู้นั้นก็จะตายในทันที และหากใครเคยมีการพูดคุยกับพระและชีคู่นี้ ก็จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา และเมื่อนำศพไปชันสูตร ปรากฏว่าอวัยวะภายในนั้นไม่มีเหลือเลย หายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้คนเลยพากันเชื่อว่าเป็นตำนานพระอุ้มหมา แม่ชีอุ้มแมว นั่นคือปอบนั่นเอง จากตำนานและลือกันต่อๆมา พระและแม่ชี เดินทางมาจากโขงฝั่งลาว เมื่อเดินทางผ่านจังหวัดใด ก็จะมีคนตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ทำให้หวาดกลัวไปตามๆกัน ถึงแม้จะเป็นเพียงข่าวลือก็ตาม ในตอนนั้นทุกบ้านต่างพากันปลูกใบหนาดไว้ที่หน้าบ้าน เพราะจะได้ป้องกันพระอุ้มหมาแม่ชีอุ้มแมวนั่นเอง มีผู้คนหลั่งไหลไปซื้อต้นไม้ใบหนาดเป็นจำนวนมาก เพราะเชื่อว่ากันผีปอบได้ ในเวลาเดียวกันได้กล่าวว่าตำนานผีปอบมีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน หลังจากคลอดลูกออกมาแล้วได้กลับไปที่บ้านจังหวัดศรีสะเกษต่อมาได้เสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ แพทย์ผ่าศพออกมา พบว่าเหลือแค่หัวใจเท่านั้นเอง ตับไตไส้พุง ส่วนภายในไม่มีอะไรเหลือเลย ต่อมามีชาวบ้านไปแจ้งตำรวจ ให้ไปจับผีปอบในร่างพระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว ตำรวจจึงเดินทางไปดู แต่ไปถึงปรากฏว่า พระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว มีข่าวลืออีกว่า พระอุ้มหมา ชีอุ้มแมว เข้ามาภายในเขตของวัด แต่ทุกคนจำได้ดีว่า พระองค์นั้นไม่ใช่พระของวัด เพราะหน้าตาไม่คุ้นเคย ชาวบ้านจึงปรึกษากันว่าต้องพิสูจน์ความจริง หากปล่อยไปอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่พระสงฆ์ได้ แต่เมื่อชาวบ้านกลับไป ปรากฏว่าพระองค์นั้นได้หายไปแล้ว ทำให้เรื่องนี้ยังคงตกเป็นปริศนาอยู่จนทุกวันนี้ บางก็ว่าเกิดขึ้นจริง ส่วนมากจะเกิดขึ้น ที่ภาคอีสานเพราะปอบชุกชุมมาก มีผู้คนพบเห็นอย่างมากมาย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่ามีปอบจริงๆ แต่เรื่องพระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ก็ยังคงเป็นปริศนาในทุกวันนี้ หากเพื่อนๆคนไหนเคยได้ยินตำนาน พระอุ้มหมาชีอุ้มแมว ตามหมู่บ้านของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ ให้ทุกคนฟังกันด้วยนะคะ สำหรับเรื่องนี้ก็ยังเป็นที่สนใจของคนในหมู่บ้าน และยังคงหาปริศนาไม่ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ